วันแรกของการตื่นขึ้นมาในจังหวัดที่คุ้นเคย กับวิถีชีวิตที่คุ้นตา สายของวันได้มีนัดออกไปหาอะไรอร่อยๆกินกับเพื่อนที่รู้ใจ เริ่มกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวที่เด็ดที่สุดในย่านวัดโพธิ์ อิ่มจากของคาว หากไม่หาของหวานทานต่อ ก็ดูจะไม่คุ้มกับการที่ออกมาหากัน เลยไปต่อกันที่คาเฟ่ที่ฮิตติดหูของวัยรุ่น คือร้านคอมมอน ร้านคอมมอนเป็นร้านกาแฟบรรยากาศดี แต่เหมือนพลาดอะไรไปบางอย่าง คือการเอากล้องฟิล์มมาถ่ายกับเพื่อนๆ เพื่อนที่เจอกันที่คุ้นเคยทำให้เราคุยกัน จนเวลาล่วงเลยไปถึงห้าโมงเย็น จึงต้องขอตัวกลับก่อน เพราะมีนัดกับแก๊งสภา ที่ร้านหมูกระทะเจ๊สาว เป็นหมูกระทะที่น้ำจิ้มอร่อย ใครได้ลองก็ต้องติดใจไปตามๆกัน
ถ้าหนูรับพี่จะรักปะ
รักครับ
บางเหนือ